ไข่ไม่ได้แตกหรอกหัวครูเบียร์แตกอ่ะ
เมื่อกี้มันได้ยินเสียงแล้วถ้าใครอัดไว้
ได้ยิน โอ้ไม่ร้องนะโอ้
ดักมาแห้งเลยทุกคน
มาเป่าไว้
โอ้ย
เนี่ย
ตลอดเลยโอ๊ยมึนหัวเลยโอ๊ย
ในหัวเอาไข่ตีหัวนะครับไข่ไก่นะไข่ไก่
ไก่แตกเลยเมื่อกี้ โอ้ เล่นใหญ่เล่นใหญ่
ว่าเสียงอะไรดังป๊อก
ได้ยินไม่ถึงตังเฮ้ยเจ็บจริงๆ
ทำไม
เจ็บจริงๆ
พี่เขาไม่กินเหรอ
เอาเจ็บจริงๆพี่เนยหยอกหนูมากี่ครั้งแล้วแบบนี้นะ
หยอกหยอก ครับพี่ขอโทษนะพี่หยอกพี่
นี่ค่ะ เสียงดังฟังชัดมาก
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อฟิวใช่ปะ
เจ็บหัว
เน่โอ้โหปั่นอย่างเงี้ย
ยืนยิ้มรักเลยพี่เน
เอาไม่ใช่พี่ฟิวเหรอ
สวยเกงก็
อ้าว
ไม่มี
ขอโทษขอโทษพี่
เปลี่ยนชื่อผัว
ฮะ ไม่รู้ทันไหมแหละ
เจ็บเลยเจ็บหัวหัวสั่นเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเล่นเล่นพี่
วิวจัง
เขากลับบ้านไปเขาทะเลาะกันจริงชิบหายเดือดร้อนพี่จอย
พี่เนยจะได้มีปัญหาวันนี้
หมดแล้ว
เราอีหมดแล้วพี่อันนี้เลย
พรุ่งนี้หัวปูดประสันหัวปูดแล้วล่าสุด หัวปูนเนี่ย
พี่กันจะทำอะไรก็ทำพี่กัน
ต้องจอยมากิน
เนี่ยกินโม่ถา
มาไกลตั้ง20 กิโล ตกใจ
เจ็บเจ็บ
เสียงดีนะพี่
เสียงดีอะไร
อีกรอบไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่มีอะไรไหม
โอ้มันเจ็บมาก
มีห้าฟอง
หัวสั่นเลยเมื่อกี้ เอาใจ
พี่ตอกบ่อย
ตอกใส่หัวใคร
ตอกหัวนักมวย
อุ๊ยจับดูหัว
โอ้
ไม่จับตรงนี้จับตรงนี้ตรงนี้
การถามนะตอกใส่
ตรงนี้ตรงนี้
มีการถึงนะตอกใส่หัวใคร
หัวโป๊เลยนะคะทุกคน
ตอกใส่หัวใคร
ตอนนี้มีความรู้สึกว่าพี่จอยจะเขินพี่กันแล้วมาตอนแรกพี่กันเขินพี่จอย
พี่จอยไม่ได้เขินเลย
อ๋อจริงเหรอ
วินนี่ลีวินหัวเนี่ย
ดูออกเนาะเห็นไหม
เอาพี่จอยมายืนอะไรตรงนี้ ไปยืนที่เดิมตัวเอง
ที่ของคุณยวง
มันบังแป้ง
ไม่บังแซง
ไป
ไปพี่เนเล่นแรงจริงๆนะคะแรงมากใช่
ขอโทษ
ท่านยังตีพันพือลบที
รอบนั้นก็กัดแขนหนู รอบนี้ก็รอบนั้นก็กัดแขนหนู
ขัดแขนโอ้ ที่หนูขัดพี่อะ
ไม่ใช่หนูไม่ยอมแต่พี่เนกัดแรงเกิน
<laughs> ขอโทษพี่หยอกเล่นเฉย
กูไปไหนเนี่ยหลานกูไปไหนเนี่ย
นี่
พี่
พี่ต้นพี่ต้องทำหมูทะขายแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องทำหมูทะขาย
เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวแล้วนะคะทุกคน
น้ำอะไร
เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวกินหมูกระทะแล้วนะคะ รักหลอกจริงหยอกเล่น
ครับผม กุ้งหัวระเบิดครับนะว่ามิน42ครับผม กินทันทีขี้ทันใดครับ
กุ้งแช่ กุ้งแช่ถังกี่วันแล้วคะ
ถ้าใครอะไรนะ ถ้ากลืนก็ตายถ้าคายก็สาหัส
จ้าพลอยก่อนจ้าพลอยก่อน
บอก FC เอาอะไรตะเกียบใครตกอ่ะ
ตะเกียบพี่
โอเคเดี๋ยวลงไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคน
ลงไปไหนตอนนี้อยู่ข้างล่างแล้วจะลงไปไหนอีก
อ้วนมาก
อะอยู่ข้างล่างแล้วจะลงไปไหนอีก จะลงไปกินไหน
ได้ข่าวว่านรกก็แค่สไลเดอร์ใช่ไหมคะสำหรับพี่งั้นพี่ก็ลงไปเลยค่ะ
ครับ พี่ไม่ลงเพราะพี่เป็นคนดี
ไม่มีน้ำโค้กกับน้ำเขียวอะไร
ถ้าถ้าพี่ไม่เป็นคนดีหนูไม่อยู่ข้างๆพี่หรอก
ก็ล่าสุดเมื่อวานครูเบียร์บอกเลยว่าเจอสิ่งดีๆแล้ว
เออ
แล้วหัน
อะไร
สิ่งดีๆแล้วหันหน้ามาหาพี่ทำไม
ไม่
ก็พี่คือสิ่งดีๆไง
ช็อตนี้เลยช็อตนี้เลยจริง
ครูช็อตนั้นน่ะใครๆก็ดูออก
เออ
ๆแบบ
สิ่งดีๆแล้ว
ตอนที่ว่าถือเค้กใช่ไหมแล้วก็เนี่ยขอบคุณที่แบบทำให้เจอสิ่งดีๆแล้ว
ร้านดีๆ
ทุกคนค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวลงไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้หิวข้าวมากเลยค่ะ
อย่ามาเปลี่ยนเรื่องอย่า
หิวข้าวมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้หัวบูดมาแล้วค่ะ ตอนนี้หัวโน ลุมกัน นะคะ เดี๋ยวพี่จอยไปกินดินเนอร์กับ นอกบ้านกับพี่กันนะคะ
เนี่ยนอกบ้านแล้วนะฝนไม่รู้ฝนจะตกใส่ไหมนะ ถ้าฝนตกหลบหลบด้วยนะ
ทำไมคะ
พี่จอยสาบานไว้เยอะ
ว้า
ไอ้นี่
โดนแล้วครู โดนลุมใช่เดี๋ยวจะขอตัวไปลงไปกินข้าวก่อนนะคะ พี่ๆครับ
ไหนข้าวอ่ะ
มึงวุ้นเส้น
ข้าวอยู่ในบ้านเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวในบ้าน นะบ๊ายบาย
ไอ้ ตัวเองหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแล้วบ้างดิก็กินอยู่
นี่